ขนมกล้วยเนื้อหนึบๆอร่อยๆมันมีขั้นตอนการทำแค่นี้เองเหรอคะทุกคนโชคดีมากๆที่วันนี้เลื่อนไปเจอช่องหนึ่งเขาสอนทำขนมกล้วยค่ะทุกคนเป็นสูตรขนมกล้วยโบราณที่ทำได้ง่ายๆเลยค่ะต้องขอบคุณเจ้าของช่องด้วยนะคะไม่อย่างนั้นวันนี้กล้วยหวีนี้คงต้องทิ้งแล้วค่ะทุกคนค่ะจะง่ายขนาดไหนเดี๋ยวฝนทำให้ดูเลยค่ะทุกคนฝนใช้กล้วยที่สุกงอมแบบนี้เลยนะคะปอกเปลือกออกใช้ประมาณหกลูกค่ะจากนั้นก็ถึงขั้นตอนการผสมแป้งแล้วค่ะเริ่มจากแป้งข้าวเจ้าหนึ่งร้อยกรัมแป้งมันหนึ่งร้อยกรัมแล้วก็น้ำตาลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมค่ะแล้วก็ใช้มือของเรานี่แหละขยำเลยค่ะทุกคนขยำให้ทุกอย่างเข้ากันพอได้เนื้อเนียนละเอียดเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะใส่กะทิลงไปค่ะใช้หัวกะทิทั้งหมดสามร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะแล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยเล็กน้อยนะคะให้พอออกรสแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยค่ะทุกคนและที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นหม้อนึ่งสแตนเลสคู่ใจใบนี้เลยค่ะขนาดกำลังพอดีมีซึ้งให้นึ่งได้ถึงสองชั้นเลยนะคะตัวหม้อก้นลึกจุน้ำได้เยอะมากนึ่งขนมสุกเร็วความร้อนกระจายทั่วถึงใครสนใจแปะพิกัดไว้ให้แล้วนะคะในตะกร้าเหลืองซ้ายมือกลับมาทำขนมกันต่อค่ะเดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดก่อนนะคะแล้วค่อยเอาขนมลงไปนึ่งตอนนี้น้ำของเราก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะเราเทขนมลงไปในพิมพ์ได้เลยค่ะฝนใช้เวลานึ่งประมาณสามสิบนาทีนะคะแต่ใครจะนึ่งนานกว่านั้นก็ได้นะเนื้อขนมจะยิ่งหนึบค่ะครบเวลาแล้วขนมเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวรอให้เย็นก่อนนะคะเราไปตัดขนมกันมาแล้วค่ะทุกคนขนมกล้วยคือน่าทานมากๆเลยก็ไม่คิดว่าจะทำง่ายขนาดนี้นะคะรู้อย่างนี้ทำตั้งนานแล้วค่ะเนื้อนุ่มๆหนึบๆบอกเลยค่ะสูตรนี้คืออร่อยจริงบอกก่อนเลยนะถ้าไม่อร่อยไม่แบ่งป้าข้างบ้านแน่นอนค่ะทุกคนแล้วจานนี้ป้าก็ต้องบอกว่าอร่อยแน่ๆทุกคนอย่าลืมเอาไปลองทำกันนะคะ